สวัสดีเจ้า อาชีพของคนไทยที่ทำงานอยู่ในสหรัฐอเมริกานั่นนะคะ มันก็มีหลากหลายอาชีพมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนนะไปรู้จักกับอาชีพอาชีพหนึ่ง ซึ่งเป็นอาชีพที่ทำงาน หก เดือน แล้วก็ไปเที่ยว หก เดือนค่ะ แสดงว่าอาชีพนี้นะคะ จะต้องมีค่าตอบแทนที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปรู้จักกัน เพราะว่าคนที่ทำอาชีพเนี้ยเขาอยู่กับเราแล้ว เพื่อนเราเอง นี่เจ้าแม่
Hi
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ Apple
แอปเปิลค่ะ คุณ Apple ก็อาศัยอยู่ที่โคโลราโดนะคะ
ใช่ Summit โคโลราโด
อยู่มากี่ปีแล้ว
สิบปีเข้า
สิบปี
เข้าปีที่สิบ
ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเราไปดูอาชีพที่เปิ้ลทำว่ามันทำอะไร ถ้าพร้อมแล้วก็ขึ้นรถไปด้วยกันเลย
พี่ไผ่เดี๋ยวพาขึ้นไปอันนี้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเปิ้ลกันว่า เออ มาทำงานนี้ได้ยังไงนะ ถ้าเกิดคนอื่นอยากจะทำบ้างเนี่ย มันจะต้องเริ่มต้นยังไง เดี๋ยวเราไปดูผลงานที่เปิ้ลทำเสร็จไปแล้วบ้าง แล้วก็มีอันที่เพิ่งเสร็จเมื่อวานเลยใช่
ใช่
น่าจะเข้าไปดูได้ใกล้ๆเนาะ เพราะว่าเป็นอันที่เพิ่งเสร็จ
ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ เราก็มาถึงออฟฟิศของเปิ้ลแล้วนะคะ
กาแฟ
<laughs>
อันนี้เป็นหนึ่งในบ้านของลูกค้าที่เราทำนะคะ อาชีพที่เราทำก็คือช่างทาสีนั่นเอ
เออ
ง ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าแบบมาเริ่มทำอาชีพช่างทาสีได้ยังไง
เพราะว่าสามีเราอ่ะเป็นทำงานเกี่ยวกับ constructor ใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ construction เออ
เออ construction เออ ก็คือเป็นผู้รับเหมา
เออเป็นผู้รับเหมาถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ว่ามันก็แล้วแต่รัฐอะที่คุณอยู่ใช่ป่ะแล้วแต่
อ่าฮะ
city ที่คุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า income แต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราว่าทุกคนน่าจะต้องอยากรู้ว่าเป็นอาชีพช่างทาสีเนี่ยได้เงินวันละเท่าไหร่ หรือว่าได้เงินเขาให้เงินยังไงช่างทาสีอะ
อ่าเป็นรายชั่วโมงถ้าสมมติว่าเป็น labor ธรรมดาก็คือรายชั่วโมง
ชั่วโมงละเท่าไหร่ถามได้ไหมคะ
ถ้าสตาร์ทที่นี่ก็คือสี่สิบเหรียญ up ฟังดูเหมือนเยอะนะแต่ว่าที่นี่อ่ะก็คือค่าครองชีพสูงมาก
คือถ้าเกิดใครไม่อยากจะแบบทำอาชีพทั่วไปที่คนคนไทยทำเหมือนแบบอ่าเป็นช่างอ่าพวกทำงานบริการเป็นเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ยเนาะงานอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ
อ่า เราว่า labor ที่อเมริกาเป็นอาชีพที่แบบว่าน่าสนใจก็คือแบบว่ามันจะไม่เหมือนที่ไทยอะที่แบบว่าค่าแรงมันจะแบบขั้นต่ำแต่ว่าที่นี่อะ
อือฮึ อือฮึ น้อยอ่า
labor ที่นี่ก็คือแบบคุณทำงานยิ่งเหนื่อยยิ่งได้
อ่ามาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าพาไปดูว่าวิธีการทำงานทำยังไงบ้างอ่ะ
เออ
การทาสีอ่ะเขาเขาเริ่มกันยังไงเขาทำยังไง
เออ
ไม่ใช่ว่าแค่แบบเดินถือสีมาแล้วก็ <laughs> ทาทาทา
ทาทาทาอะไรเงี้ยเออมัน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 ไม่ใช่ก็คือว่าที่เนี่ยส่วนใหญ่อะลูกค้าก็จะแบบเป็นแบบ
<chuckles>
upscale neighborhood ก็คือเป็นลูกค้าระดับชนชั้นแบบว่าที่แบบคนรวยสามารถซื้อได้แล้วแบบเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ยมันจะแพงมาก
อืม
เวลาที่เราจะทาสีบ้านลูกค้าแต่ละครั้งอะคือเราต้อง
อืม
protect ทุกอย่างก็คือแบบว่า
เอาผ้าคลุมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วแล้วมันไม่ใช่แค่ผ้าคลุมอะคือแบบว่าคือเลื่อนทุกอย่างคือแบบด้วยความประณีตเพราะว่า
<chuckles> อ่า
ถ้าสมมุติว่าเราทำแบบขีดข่วนนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่มีเงินจ่ายอะคือเข้าใจเปล่า
เราต้องมีประกันปะสมมุติว่าเราทำอะไรขีดข่วนในบ้านลูกค้าแล้วถ้าลูกค้าเห็นว่ามันเป็นความผิดของเรานี่เราต้องรับผิดชอบเปล่า
มี ใช่
เคยเกิดขึ้นไหม
ไม่เคย
โอเค
กับตัวเองอะไม่เคยแต่แต่แต่ก่อนอะจ้างลูกเอ๊ยจ้าง
ตอนที่จ้างลูกน้องมาทำอะนะ
ใช่อันนั้นน่ะเคย เพราะว่าจะแบบไม่ค่อยละเอียดอ่อนในในงาน
อ่า
คือแบบบางคนก็คือแบบทำให้มันเสร็จๆแค่ทาสีง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยที่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ได้คำนึงว่าเฮ้ยห้ามสีหยดลงบนพื้นลูกค้า
เออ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 
เอออย่างงี้ก่อนที่เราจะทำอะคือต้อง prepare ทุกอย่างคือเข้าใจเปล่าคือต้อง prep ทุกอย่างคือ
อือฮึ อือฮึ
prep prep แล้วเราเห็นว่าเวลาที่ทาสีอะไรหยดลงมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไม่เปื้อนแบบ
อ่าฮะ
บ้านลูกค้าอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น skill ที่แบบว่ามันไม่ใช่แบบทุกคนจะทำอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจเปล่าแล้วงานที่นี่อะ
เข้าใจเข้าใจ เออ
เอาตรงๆก็คือแบบว่าบางทีเรามีคู่แข่งนะ
อ่าฮะ
ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีก็ก็ไม่ใช่นะ
ก็คืออันนี้แล้วก็เขาเรียกว่าไงนะอุปสรรคของการทำงานในอาชีพทาสีเนี่ยคืออะไรอ่ะ
เออ อุปสรรคก็จะมีสองแบบก็คือแบบที่หนึ่งก็คือทางด้านลูกค้าเอง
อ่า
ด้านลูกค้าน่ะถ้าสมมุติว่าเป็นลูกค้า local ที่นี่อยู่แล้วอะเราจะไม่มีอุปสรรค
อืม
เวลาโดยเฉพาะเรื่องแบบ bid ก็คือแบบ give quote อะ
อ่าอ่าอ่า
estimate เออ
estimate price ราคาคือทุกครั้งเราต้องมีใบเสนอราคาก่อนอ่า
ใช่เออเออก็ใช่ ใช่ ถ้าเป็นลูกค้าแบบว่าที่นี่เลยอะจะไม่มีปัญหาเรื่องราคาแต่ถ้าเป็นลูกค้ามาจากที่อื่น
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
จะมีปัญหาเรื่องราคาเพราะว่าแต่ละ
อ่าฮะ
state อะรายได้ income แล้วก็แบบค่าแรงมันไม่เหมือนกันอย่างเช่นว่าลูกค้าที่นี่สมมุติว่าบ้านหนึ่งหลังเรา
อ่าฮะ อ่า
give estimate ไปประมาณหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันเหรียญในการทาสีบ้าน
ใช่
อันนี้ถามได้ไหมว่าคือการทาภายในหรือภายนอก
ภายนอก
ส่วนใหญ่จะเป็นการทาภายนอกอืม
ใช่ก็จะเป็นแบบ exterior แต่ที่นี่อะก็จะแบบเป็น stain ก็คือแบบถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็จะเป็นแบบสีย้อมไม้เปล่า
อาคือเหมือนบ้านส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนาะมันเป็นบ้านไม้
เอ่อ ใช่
วิธีการทำงานก็คือเหมือนเราต้องมาล้างล้างบ้านใช่ไหมมันมันทำยังไงบ้างขั้นตอนของการทาสี
เออใช่ ถูก เริ่มแรกเราก็ต้องแบบ pressure wash ก่อน ทำความสะอาดให้แบบ dust ออกไปให้หมดก็คือฝุ่นที่มันเคยก่อมาหลายปีอะไรเงี้ย
อะฮะ
ก็คือแบบทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ
อะฮะ
เราก็ต้องปล่อยให้แห้ง ประมาณวันสองวันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แห้งเสร็จแล้วเราก็ prep ก็คือแบบว่าเราต้องแบบ mask all the window แล้วทีเนี้ยเทปอะแต่ละที่อะมันไม่ใช่แค่แบบเทปอันเดียวคือมึงจะแบบใช้หมดทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
อะฮะ
ก็คือแบบว่าจะมีเทปของแบบว่าไม้
อะฮะ
กระจก
อา
ปูน
อา
คือทุกอย่างอะเออ
สก๊อตเทปแต่ละชนิดเพื่อให้มันทำงานได้แบบไม่ใช่แปะแล้วหลุดอา
ชนิด เออ ใช่ ใช่ไม่ได้ แต่ก่อนอะเคยจ้างคนใช่เปล่าแล้วทีเนี้ยเขาเอาแบบ
อา
cheap tape อะไปติดแบบหน้าต่าง
อาๆ อา
แล้วพอมันลอกออกมา มันมีคราบติด
สีอยู่อ๋อคราบคราบติดไว้ที่กระจก
เออใช่ ใช่ อันนั้นคือแบบ
ต้องทำงานซ้ำซ้อนอีก
คือ ใช่ คือมัน มันมันไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคค่ะ ข้างบนนั้นคือตัวอย่างของบ้านลูกค้าใช่ไหม?
ใช่ค่ะ อยู่บนคลิปตัวนั้นก็จะเป็นบ้านที่เราทำ อันนั้นน่ะเรามอบให้เป็น
อา
สเกล สิบ
ก็คือทับใหญ่เหรอ หรือยังไง?
ไม่ ก็คือแบบว่าความเสี่ยงสูง
ความเสี่ยงสูง
อืม เพราะฉะนั้น
มันเสี่ยงอย่างไรบ้าง?
เสี่ยงก็คือแบบว่ามันเป็น cliff อะ คือแบบมันชันคือความเสี่ยงกับชีวิตเราเองอะที่เวลาที่จะไปทาสีใช่ก็คือแบบว่าอันนั้นน่ะ
อา ๆ อา โอเค ต้องปีนขึ้นไปทา
estimate price ก็จะแบบ
แพง
high
ราคาเท่าไรในการทาสีบ้านหลังนั้น ที่อยู่บนยอดเขา?
twenty thousand up twenty thousand up ก็จะทำอยู่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์
อา โอ้โฮ เกือบล้าน <laughs> ถ้าคิดเป็นเงินไทยอะนะ ใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์ถึง สามอาทิตย์
สองถึงสาม
อืม
A little later.
นี่เดี๋ยวเราให้เปิ้ลเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันเรียกว่าอะไร ย่านนี้เรียกว่าย่านอะไร
ย่านนี้เรียกว่าเมือง Summit Colorado ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆเป็นเมือง ski area
เป็นคนที่เขาชอบ activity แบบกิ่จกรรมฤดูหนาวอะค่ะเขาก็จะมาเที่ยวกันที่นี่ใช่ไหม
ใช อืม ถ้าพูดถึงที่ไทยเราก็จะคิดถึงแบบดอยอ่างขาง ดอยอินทนนท์อะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
อ่าฮะ คนไปกางเต็นท์ดูวิวมุมสูงกันดูดาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วอย่างเรื่องของ property แบบราคาบ้านหรือเอ่อพวกที่ดินอะไรแถวเนี้ย ราคาแพงไหมเช่าบ้านอะเช่าบ้าน
เอาถ้าเออ เช่าบ้านใช่ไหม ราคาตอนเนี้ยจะอยู่ที่แบบ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญถึง สี่ห้าหกพัน
อ่า ก็แล้วแต่
ใช่
ห้องเล็กห้องใหญ่
ห้องเล็กห้องใหญ่ อยู่ในเมืองปลอดภัยไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่สภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ
อืม ราคาค่าเช่าบ้านพอๆกับนิวยอร์กเลยวะ <laughs>
ใช่
Summit โคโลราโดเนี่ยก็คือมันห่างจากเดนเวอร์แค่เพียงประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะ
อือฮึ
ก็คือขับรถมาง่าย
ถ้าสมมุติว่าแบบรถไม่ติดเลยอะไรอย่างเงี้ย ไปตรงแบบไฮเวย์ขึ้นไปก็ประมาณ ห้าสิบห้า นาที
แต่ความแตกต่างของการที่แบบขับจากเดนเวอร์มาเดนเวอร์แม่งโคตรเมืองเลยเหมือนนิวยอร์กเลยแบบตึกใหญ่ๆ
อะไรเงี้ย อืม
ย่านธุรกิจ แต่พอขับออกมานิดนึงอ่ะ มันก็เป็นแบบภูเขาแบบสวยๆอ่ะ ต้นไม้เปลี่ยนสีอะไรเงี้ย เออ คือแบบมีความสุขมากเลยเวลาเห็นวิว
ใช่ ถูก ใช่ค่ะ
อืม ซอยข้างหน้าตรงนี้สวยมากเลย อันนี้คืออะไรนะเพื่อน
Keystone Resort ค่ะ อันนี้เป็น Keystone Area ก็คือแบบว่าเป็นแบบ ski area
จุดที่คนเขามาเล่นสกีกันเนาะ
ใช่สกี สโนว์บอร์ด อะไรเงี้ย
น่ะ คือทุกคนเห็นไหมตรงนั้นที่มันเป็นเนินเขาลงมาน่ะ เวลาหิมะมันตกอ่ะ มันก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะ
ใช่เป็นสีขาวทั้งหมดเลย
แล้วมันก็จะมีขึ้น ขึ้น เอ่อ เขาเรียกว่าลิฟต์เนาะ มันเป็นเหมือนแบบว่ากระเช้าลอยฟ้าขึ้นไปให้ถึงยอด
ใช่ ถูก
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ถลายลงมา
ถูก ถูก
หอ
เนี่ยคือแบบเป็น Keystone ก็ดูได้
แสดงว่าตอนนี้ที่เรามาเนี่ยมันเป็นช่วง low season เพราะว่าหิมะมันยังไม่ตกยังเล่นสกีไม่ได้
ใช่ เป็น season ที่เขากำลังแบบ prepare กำลังจะเปิด อะไรเงี้ย เปิดเดือนหน้า
อืม อ่า ก็แถวนี้ก็จะ busy ดิ
ใช่ สุด
แล้วอย่างรีสอร์ทนี้เขาจ้างแกทาสีไหม
ๆ ทาข้างในใช่
อ้าวเหรอ
ข้างใน
โอ้ยอันนี้เรียกว่างานใหญ่เลยนะ
ไม่ ก็ ก็คือว่า เอ่อ เอางี้จะบอกว่า ตรงเนี้ยเป็น investment ที่ทุกคนสามารถซื้อห้องได้
อ่าฮะ
แต่ไม่สามารถเข้ามาอยู่ได้
ฮะ
ใช่
คือไงวะ คือซื้อ
เจ้าของแต่ละห้องอะจะแตกต่างกัน แต่ว่าจะจ่ายให้กับ management น่ะ ที่จะให้ดูแล ก็คือแบบ invest น่ะ คือเข้าใจเปล่า?
อ๋อคือ invest คือเราซื้อห้องเหมือนซื้อโรงแรมแต่ว่า
เออ
you ไม่ได้ตั้งรกรากย้ายบ้านมาอยู่ได้
ใช่ ห้ามอยู่
you ก็มีหน้าที่แค่ปล่อยให้คนอื่นเช่าต่อไป
ใช่ถูกถูกถูก
make money ต่อไปอ่า
ใช่
เข้าใจแล้ว เหมือนซื้อคอนโดแล้วปล่อยเช่า
ถูก ใช่
อ๋อ
แต่จะต้องอยู่ภายใต้กับ management เฮ้ย มีเยอะที่ ที่ไทยมีหัวหิน พัทยา อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำ
เออเออเดี๋ยวนี้เขามีธุรกิจ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
แล้วก็อยากถามว่าแล้วแกแบ่งเวลาในการทำงานกับการพักผ่อนเดินทางรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยของแกแกแบ่งยังไง
คือเราต้อง plan แล้วแหละว่าแบบว่าเดือนหนึ่งเราจะทำงานแค่แบบ หนึ่ง job บ้าน หนึ่ง หลัง ถ้าสมมติว่าเรารับแบบบ้าน
อ่าฮะ
หนึ่ง หลังประมาณ สอง อาทิตย์ อีก สอง อาทิตย์เราก็แบบ plan ว่าเราจะไปไหนกัน อะไรเงี้ย มันจะทำให้เราเป็นคนที่แบบ manage เวลา manage financial
อือฮึ
ที่ดี เพราะว่าอะไรรู้เปล่า
อืม
เพราะว่าเราทำงาน หก เดือนอะ เราต้องคุ้มค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้ได้ สิบสอง เดือน
อือฮึ
รวมไปถึงทั้งค่าเช่า ค่า เอ่อ
ค่าเช่าบ้านค่ารถ
tax เออ ค่ารถ tax อะไรเงี้ย แล้วค่าเดินทางทุกอย่างอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะ เวลาที่เรากลับมาใหม่อีก หก เดือนอะ มันก็ต้องมีเงินตรงที่แบบตั้งต้นอีกอะ
ฮะ
คือเข้าใจเปล่า คือไม่ใช่แบบมา หามาได้กูใช้หมดเลย อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่
อ่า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 
เออ
ก็ต้องรู้จักเก็บแบ่งปันจัดสรรปันส่วนไม่ใช่ว่าเขาทำงานหกเดือนแล้วสามารถกินอยู่อย่างสบายในในอีกหกเดือนได้
อืม อืม ใช่ๆ
แต่คือมันก็เป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกที่เปิ้ลกับสามีเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบ
เออ ใช่ อืมอืม
นี้ แล้วเราว่ามันก็ลงตัวดีเนาะ
ใช่ แล้วก็ต้องคิดถึงด้วยนะว่าเกษียณว่าต้องแบบมีเงินเก็บเท่าไรถึงตอนเกษียณ อะไรเงี้ย คือไม่ใช่ว่าแบบวันหนึ่งแบบทุกอย่างแบบหมดหายไป
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบคือไม่มีเงินเหลือเลย อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ย
ใช่ แล้วเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเราหาลูกค้าจากที่ไหน
เราจะบอกว่าเราโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าสามีเราอะมีฐานลูกค้าอยู่แล้ว และลูกค้าเขาอะเพื่อนเขาก็จะบอกเพื่อนเขาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เราอะจะไม่ได้โปรโมตตัวเองเลยเอาจริงๆเออก็จะเป็นแบบเนี้ยก็คือ
อ่าฮะ ปากต่อปาก
ใช่ แล้วลูกค้าเขาจะแบบ trust น่ะเออก็คือแบบมีความเชื่อใจเอออย่างเงี้ย
อืมอืม เชื่อใจ ให้เราทำงาน เพราะจริงๆ ทาสีบ้านมันก็ต้องทาทุกสองปีทุกสามปีอะไรเงี้ย มันก็ทาวนๆไปสมมติแกรู้จักคนหนึ่งร้อยคนที่เมืองนี้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ก็อีหนึ่งร้อยคนนั่นแหละเป็นลูกค้าแบบวนๆไป
เออ ใช่ถูกใช่
อ๋อดีนะ สุดยอดเลยค่ะ
วนไปเรื่อยๆจนกว่าลูกค้าจะย้ายแล้วก็แบบขายบ้านอะไรอย่างเงี้ยอืมก็จะแบบนั้น
อ่า ดี พอคุยไปคุยมาแล้วก็ลืมคุยเรื่องรายได้ว่ะ
อือฮึ
ว่าอย่างรายได้ของช่างทาสีเนี่ย พอมันเปรียบเทียบกับเหมือนค่าแรงเหมือนอย่างคนแบบเราเงี้ย
อะฮะ
ฉันยกตัวอย่างฉันก่อน อย่างฉันเป็นเซิร์ฟเวอร์ใช่ปะฉันก็ได้เฉลี่ยวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอะตกประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าอะไรประมาณเนี้ย แล้วอย่างช่างทาสีอะ
ก็ start up ที่สี่สิบเหรียญอะไรอย่างเงี้ยสี่สิบแต่มันก็แบบ
โอ้
depend อะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่ามันได้เยอะไหมมันก็ได้เยอะแต่ว่ามันก็แบบมีความเสี่ยงขึ้นมา
อ่าฮะ เออใช่ใช่
อย่างเช่นว่า อย่างแกอย่างเงี้ยใช่เปล่าแกบอกว่าแกเป็นเซิร์ฟเวอร์ใช่เปล่าก็คือแบบเสิร์ฟในร้านอาหารไม่ได้ไปปีนอะไรอะคือเข้าใจเปล่าคุณก็คือแบบว่า
อืม อ่าไม่ตากแดดตากฝน
greet ลูกค้าแล้วก็แบบเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย take order อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะ
แต่เราอะบางทีอะมันต้องปีนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ปีนบันไดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยอืม
เอออย่างเมื่อกี้ อืม เริ่มจากงานที่ถูกที่สุดก่อนเลยอะได้ job เท่าไหร่
ถูกที่สุดของเราเหรอ
อ่า
ห้าพันเหรียญต่อ job
ห้าพันเหรียญต่อ job
ใช่
คือทำอะไร
ก็คือทำ interior ข้างใน
อ่า
อันนี้จะไม่ค่อยมีความเสี่ยง <laughs> แบบว่า
อยู่ข้างใน
ก็จะแบบปีนต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เสี่ยงเยอะอะไรเงี้ย
อืม รายได้สูงที่สุดที่เคยรับเป็น job มา
รายได้สูงที่สุดเลยนะ
เออ
หนึ่งแสนสองหมื่นเหรียญ
โห
ใช่
ไม่เคย
<laughs> ใช่
เมื่อวานมึงไม่ได้พูดนะนี่
ใช่ <laughs> อันเนี้ย job เออถ้าแบบเป็นเป็น job หนึ่งแต่ว่า
โอ้ my god ทำอะไรวะเนี่ย ทาอะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือทาข้างในบ้านแล้วก็ทั้ง
อ๋อ
ทั้งนอกบ้านแต่ไม่ใช่ว่าเดือนเดียวจะเสร็จนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราทำประมาณแบบสี่เดือน
ทาข้างนอกข้างใน กี่กี่นานกี่นานในเสร็จ โอ้โหนานเหมือนกัน
ใช่อืม
ทำอะไรวะน่ะ
บ้านบ้านก็คือแบบ
โอ้โห
ทาสีข้างในทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างนอกก็คือแบบว่า interior แล้วก็ exterior อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าแต่ก็ถือว่าคุ้มนะ อย่างน้อยแสนสองได้เงินเป็นก้อนแล้วเราก็มาเนตมา manage เอาว่าเราจะทำตรงไหน
ให้ลุงแซมด้วยนะจ๊ะ
แซม
ไอ อาร์ เอส ค่ะ
อ๋อ <laughs> ทำงานเยอะ
ใช่
ที่นี่ก็จ่ายภาษีเยอะค่ะเอออ้อยลืมเล่าให้ฟังว่าทุกคนคะ
ใช่
บริษัทของเปิ้ลอ่ะ มีมีพนักงานกี่คนบอกเขาไปสิ
สอง <laughs> มีสองคนคือเรากับสามีอะทำกันเองแต่ก่อนอะจ้างจ้างประมาณยี่สิบคนแต่แล้วแล้วทีนี้แบบเหมือนแบบควบคุมแบบคุณภาพงานไม่ได้เราก็ต้องแบบว่า
เออ อืม แล้ว อืม ตัด
อ่าเดี๋ยว downsize ลงมาอะไรเงี้ยใช่
<laughs> ตัดลงมาให้เหลือกันแค่สองคนจริงๆรายได้อาจจะพอๆกันกับมีลูกน้องกันแหละ
อือฮึ นั่นแหละ
<laughs> เพราะว่าทำงานก็ต้องหับได้งานเยอะก็ต้อง manage เยอะใช่ไหม
ถูก
ก็สนุกดีนะที่ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ก็
หลอกล่อมาโคโลราโด
เอ้ยมามาชอบชอบอืมก็จะปิดคลิปแล้ว ชีวิตช่างทาสีในเมืองโคโลราโดเนอร์น้องก็อยากนำเสนอแหมแหมมุมหนึ่งของคนยาการที่นี่เนาะแล้วแหมซ้ำมันเป็นเปื่อนน้องเนี่ยน้องก็ มึง อู้ฟังจิมอยากหู้อ่ะ <laughs> ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเจ้า ถ้าใครอยากจะมายาการทาสีบ้านก็ติดต่อมันเนอะ <laughs> โอ้ยน้ำตาไหลหนาว แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิป road trip ของเฮาครั้งนี้นะเจ้า อันนี้เป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเฮาจะไปกันแฮมหลายตีเลย ก็ฝากไว้ตีนี่ ไปด้วยกันเจ้า <sighs> มันสูงแล้วมันก็เดินอีดขนาด บ๊ายบาย
มึงไปยืน บ๊ายบาย
หมู่เฮาและชาวคณะพี่การ์ดและพี่ไผ่นะคะกำลังเดินทางจากโคโลราโดนะคะ รัฐโคโลราโด แล้วก็กำลังจะลงไปที่นิวเม็กซิโกค่ะ และระหว่างทางนะคะ เราก็ผ่านที่เมืองเมืองนึงค่ะ เราจะให้ทุกคนได้ไปด้วยกัน เมืองนี้นะคะก็เป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเป็นเมืองที่สูงที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คือเมืองชื่อว่าลีดวิลล์ค่ะ นี่ เราก็ขับผ่านเมืองนี้ก่อนที่จะลงไปนิวเม็กซิโก plan ของเรานะคะ ก็คือเรากลับมาจาก ประเทศเม็กซิโกเนาะ เราก็นั่งเครื่องมาลงที่เดนเวอร์ จากเดนเวอร์เราก็มาเริ่มต้นทริปของเราค่ะ road trip Denver to Texas วันนี้วันแรกของการเดินทาง เอ๊ะ นับว่าเป็นวันแรกปะ
วันแรกก็ได้
<laughs> วันแรกของการเดินทางนะคะ โซเฟอร์
ง่วงแล้ว
โซเฟอร์ง่วงเหรอ Autopilot <laughs> เราอยากให้ทุกคนนะได้เห็นวิว ของ เส้นทางการเดินทางของประเทศ นี้นะ มันสวยมากๆเลยอะทุกคน เราเก็บภาพบรรยากาศแล้วเราก็เดินทางไปด้วยกันเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของเมืองลีดวิลล์นะคะ เมืองนี้นะคะในอดีตเนี่ย มันก็เป็นเมืองที่คนเนี่ยเขามาทำเหมืองกัน ในอดีตนะคะ มันก็เป็นเหมืองมีแร่ธาตุต่างๆเนาะ แบบมีที่เขาเรียกว่ายุคขุดทองอะไรอย่างนี้เลยนะ ใช่ไหม เขามา ทำงาน โอ้โห นี่ก็เป็นบรรยากาศของเมืองค่ะ
บ้านเล็กๆเล็กๆ
อืม บ้านเล็กๆ มีรถบ้าน ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าเขาจะมีรถบ้านจอดอยู่ทุกๆ ทุกๆหลังเลยนะ เหมือนกับว่าคนที่นี่เขานิยมไปแคมปิ้งกัน นะ เห็นนะ มีรถบ้านอีกแล้ว <laughs> ทุกหลังเลย อืม และอีกอย่างที่ขึ้นชื่อที่เมืองนี้นะคะ ก็คือเป็นสถานที่ที่จัดงานวิ่งอัลตรามาราธอนนะคะ โอ้ ซึ่งมันเป็นงานใหญ่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะหาภาพขึ้นมา คือด้วยความที่โคโลราโดเนาะมันเป็นจุดที่สูงอะเขาเรียกอะไรนะ จุดที่มันอยู่เนี่ยมันสูงกว่าระดับน้ำทะเลอะค่ะ มันเลยทำให้อากาศในการหายใจอะมันน้อย แล้วคนที่เขาเป็นพวกนักกีฬาอะไรพวกเนี้ยพอเขาต้องมา train ในสภาพอากาศแบบนี้นะ มันจะทำให้เขาแข็งแรงมากๆเลยทุกคน เข้มแข็งแข็งแกร่งไปเลยอะ สำหรับเราเหรอเอ่อคนอื่นมีแรง <laughs> เราแวะซื้อกระป๋องออกซิเจน <laughs> ทุกคนใช้งานแป๊บ
A few minutes later.
และนี่ก็คือภาพที่ทำให้เราวกรถกลับมา เพราะว่าทุ่งนี้มันสวยมากเลยอะ ข้างหน้าก็คือแบบเป็นเอ่อเลี้ยงม้าเนาะเป็นคอกม้า แล้วก็เป็นบ้านของใครสักคนหนึ่งอะค่ะ อ๋อ มันดีขนาดเลยอะ น้องอะจอบขนาดเลยนะ เพราะว่าการเดินทางอะ เวลาเราขับไปเนาะ เราบ่ใจรู้นะว่า แดดจะไปตกตอนไหน พระอาทิตย์จะไปตกตอนเราอยู่ตะใด ข้างทางเนี่ยมันสวยงามแล้ว มันก็ ทำให้เรื่องราวมันสนุกหนักมากขึ้นน่ะ บางครั้งอะปลายทางอาจจะบ่ได้สวยเท่ากับข้างทางที่เราผ่านก็ได้ ฮ่า งามแต๊งามว่า เมื่อกี้ยังสดใสอยู่เลย พอที่เราถ่ายรูปใบไม้สีเหลืองเสร็จนะคะ ขึ้นรถมาก็เป็น ฝนตก โป๊ะๆเลย เมื่อกี้แสงฮาเลลูยานั่นแหละ นี่ฝนตกชุ่มชื้นเลยค่ะ มันสวยมากจนต้องแบบ ลงจากรถอะค่ะ แล้วก็ขอถ่ายรูปสักรูปหนึ่ง ฝั่งนู้นก็เป็นวัวนะคะ อืม เหนื่อยเหนื่อยจนถอนใจไม่รู้เมื่อไหร่ว่าเราจะมีความหวัง
Uh.
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะพระอาทิตย์จะตกแล้วนะคะ ก็วิวข้างทางมันก็สวยจนที่ทำให้เราไม่ถึงที่พักสักทีเพราะว่า
แวะตลอด
<laughs> คืนนี้นะคะก็ขับจากโคโลราโดเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะนอนกลางทางก่อนจะถึงนิวเม็กซิโก คือพวกเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบขับรถแบบยิงยาว จะชอบเหมือนขับรถแค่ตอนกลางวันค่ะ แล้วตอนกลางคืนก็พักเลย จะไม่ขับรถเยอะ วันหนึ่งไม่เกิน สามสี่ ชั่วโมงก็คือแบบพอแล้ว แผนวันนี้ก็เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อนเข้าที่พักค่ะ เพราะหลังจากนี้ก็คือจะเป็น feel แบบค่ำไหนนอนนั่น ไม่ได้ plan อะไรเลยว่าจะนอนที่ไหน ก็คือเหมือนสมมติรู้แล้วว่าเช้านี้เราจะขับไปตรงไหน เราก็จะจองที่พักล่วงหน้าหนึ่งวัน ตามวันไปเลยค่ะ ไปกะเฮาม่วนเพราะบ่ฮู้จะไปเจออย่าง <laughs> ทริป no plan ค่ะ แต่ว่าถึงที่หมายแน่นอน นั่นนั่นพอ ความดุกดิกมันชอบถ่ายรูปแล้วมันก็จะแบบแวะไปเลย เหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นตลอดการเดินทางของเรานะคะ โซเฟอร์ก็คือ พี่การเราอยากถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยวเรามารอดูรูปสวยๆของวิวข้างทางของพี่ไผ่กันนะคะ ถ้าเกิดพี่เขาจะแวะทุกจุด แต่มันอัศจรรย์จริงๆอะทุกคน ตรงนั้นมันเหมือนกับเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ พายุหมุนอยู่ตรงนั้นเนาะ อืม